เห็นห้อยมีเนาะ
ครับเพิ่นก็ได้นำหัวหมูมาถวายเก้าหัวนะครับให้กับปู่ตาที่อยู่แห่งนี้นะครับบ้านหนองคูนี่นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สายตาไผสายตามันนะครับ แต่ว่า 08 นี่ชัดเจนนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สายตาไผสายตามันนะครับ แต่ว่า 08 นี่ชัดเจนนะครับ
มากันต่อครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรื่องของตัวเลขอีกครั้งหนึ่งเป็นแต่ว่าเป็นการแก้บนนะครับ ไม่ต้องหวัดดีนะ <laughs> ผมได้จากข้อมูลจากพี่เสถียรนะครับ ซึ่งเป็นการแก้บนหัวหมู9หัวนะครับ ที่สอบครูติดนะครับ แล้วก็ขอเลขนะครับ เมื่อช่วงตีสี่นะครับ เมื่อช่วงตีสี่เลขธูปจะนำโชคหรือเปล่าไม่รู้ ที่คิดว่าตัวนี้มันก็เดี๋ยวผมขอดูให้ดูบรรยากาศกันนิดนึงนะครับ ว่าเรื่องของตัวเลขในการเสี่ยงโชควันนี้นะครับ เป็นการแก้บนเป็นการแก้บนหัวหมู9หัวที่สอบครูติดนะครับพี่เสถียรส่งมาให้นะครับ แต่ว่าจะได้เลขตัวไหนนั้นยังไม่บอกนะ เดี๋ยวให้ไปดูคลิปกันก่อนครับ
เห็นห้อยมีเนาะ
เอายางหน่อยๆนะแค่เอานะ เอาหมูมันเด้อ
806 อันหัวขึ้นเนาะ หัวแปดมันหัวน้อย ต้องกลับหัว เบิ่งโทรศัพท์
มีเสียบเสียบเสียบ
เจ้าที่เจ้าทาง
เสียบ
ปกปักรักษาปู่ก็นำปกปักรักษาเนาะเฮ็ดหยังก็ให้มีแต่คนฮักคนหวงกันนะเอ้ย
ให้10บ้านก็ซาหาบ้านก็ลือแล้วเนาะ
โอ้ยไฟตกใส่ลูกเอาออกเลยนั่นโอ้ยไฟตกใส่ลูก
น้องน้องซื้อน้องอีหยังน้องซื้อน้อง
ไปเสียบข้างในก็ได้เจ้าก็เสียบไปเสียบข้างใน
มาแก้บนเขาก็ขอโชคขอหมานนำละเนาะ สู่อย่างสู่แนวแหละ สิ่งไหนดีเขาก็เว้าเอาขอเอาแล้วเนาะ
บ่แม่นลุงเสียบใส่หัวหมูทุกหัวทุกหัวเลยนะ
เสียบ
ให้หมดให้หมด
มันบ่หมุนหน้ากะ
เป็นหยัง
นั่นเออเอาเจ็บจะได้
ตกใส่มัน
เสียบก็ได้บ่เสียบก็ได้กันละ
ให้เนี่ยเด็กเขียด เราบ่เห็นตัวไหน
ที่กีฬาใช่หรือไม่
ก็เป็นหายหานี่
คือร้ายคือจังหางเด็กหายเนาะ
เก่ากับหกตัวเดียวกัน
ตัวใดคันเราอันนี้เราก็จับมือไปใส่เองดอก
โอ้กันโบสถ์มาเฮาสิแล้วบ่ยากดอก
เก้าเลยเก้าที่สุด
ตัวเดียวกัน
แบ่งกันที่เรา
เหมือนกัน
บาทซื้อเก้าแม่จิ้มซื้อ หกยายเขียวซื้อห้า
อย่าซื้อน้ำเมาเด้อซื้อแปดโมเว้ย
โอ้ยนึงก็เป็นเพื่อน
พี่เดียวห้ามซื้อน้ำเมาเลยดี
มันก็แบบปิดไว้ปู
เหมือนหางเด็ก
บ่ต้องซื้อรถเพื่อไปได้บุญวาสนาน้ำมัน
มันก็คือหกอยู่
อีหยังมีแต่ของมอมมันมาไหวอีติก ใส่ผ้าควันของมอมเติมงอเนี่ย
เอานี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมนะครับมื้อนี้เพิ่นก็มา แก้บนนะครับในสิ่งที่มุ่งมา่ปรารถนาสำเร็จนะครับเพิ่นก็ได้นำหัวหมูมาถวายเก้าหัวนะครับให้กับปู่ตาที่อยู่แห่งนี้นะครับบ้านหนองคูนี่นะครับ บัดนี้เพิ่นก็ได้ขอในด้านศาสตร์ตัวเลขนะครับ เพื่อที่จะได้นำไปเสี่ยงโชคกันในงวดที่จะถึงนี้ก็คืองวดวันที่1พฤศจิกายนพุทธศักราช2565นะครับ เพิ่นจุด นะครับตัวเลขที่ออกมานี่เป็นตัวนี้นะครับ บางคนก็ว่า308นะครับอันนี้ก็แล้วแต่สายตาไผสายตามันนะครับแต่ว่า08นี่ชัดเจนนะครับ ตามที่แอดเบิ้งนี่แอดว่าเป็น9นะครับ908แต่ว่าข้างบนนั้นบ่ชัดนะครับ แต่ว่า2ตัวล่างนี่ชัดอยู่นะครับแต่ว่าท่านผู้ชมสิ ว่าตัวใดก็เบิ่งเอานะครับสายตาไผสายตามันนะครับโชคไผหมานไผหมานมัน เอาก็คือเสียได้หัวได้เห็นกันสุขุสุขคนนะครับเนาะ เอาซ้ำนี่แหละครับพ่อพี่น้อง ให้โชคให้หมานสุขุสุขคนเด้อ ลำลากันเลยครับผมสวัสดีครับ
เออ เอาใหญ่ๆนี่ตัวพ่อขาขา ลูกก้อนมาเป็น
หน่อยใหญ่กับซ้ำเก้าแหละ
มีเด้อโทรศัพท์มีเด้อจำเด้อเหยียบเด้อ
โอ้ยกูเอ้ยจะว่าลูกเต่าเราหลานเด้อนี่ มันบ่ฮอดคนมือสั่นโอ้
เฮ้ยเป็นเลขอะไรอ่ะ08หรือเปล่าผมมองไม่ชัดนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะ <laughs> ผมดูแป๊บหนึ่งก่อนเป็นเลขอะไรอ่ะ ไม่รู้ เลข3ไม่รู้นะว่าเป็นเลขอะไรแต่ว่า เลขท้าย2ตัวเอาไป08แล้วกันไม่ชัดอ่ะ อ่ะใคร ท่านผู้ชมครับสำหรับ SC ที่ดูอยู่นะเห็นเป็นตัวอะไรอ่ะพิมพ์ใต้คลิปนี้หน่อยคอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์บอกหน่อย แต่ว่า ผมไม่แน่ใจอ่ะตัวแรกคือตัวอะไรแต่ไอ้2ตัวเนี่ย2ตัวรู้ละนะครับ008รู้สึกว่าจะมี0ทั้ง ที่ผ่านมา เห็นมีศูนย์บ่อยอ่ะคลิปนี้ก็ยังมีศูนย์อีก <laughs> <laughs> จะมีศูนย์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจนะศูนย์จะมาหรือเปล่ารู้สึกว่าผมจะเจอศูนย์บ่อยนะในช่องของผมใช่ไหม ถ้าใครชอบศูนย์ไปเลยดีกว่า <laughs> ไปรีบหาซื้อเลยศูนย์ติดไว้ก็ดีหน่อย08นะครับอันนี้เป็น ที่บ้านหนองคูนะบ้านหนองคูนะครับตำบล หัวงัวอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับที่ สอบครูติดก็นำหัวหมูไปแก้บนที่ศาลปู่ตาท้ายหมู่บ้านเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ จุดธูปเสี่ยงทายขอโชค ตามความเชื่อได้ตัวเลขอย่างที่เห็นนะครับแต่ผมเห็นชัดๆก็คือไอ้08นี่ แต่คลิปก่อนหน้านั้นก็มีศูนย์นะมีศูนย์อยู่ใครชื่นชอบศูนย์ก็ตามเลย <laughs> นำมาเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมอ้าวไม่มีอะไรสีสันมากนะครับ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวเลขไหนนะบอกด้วยพิมพ์ใต้คลิปนี้คอมเมนต์พิมพ์ใต้คลิปนี้เลยว่า ตัวหน้านี่คือตัวอะไรผมไม่ชัดเจนผมก็ไม่กล้าพูดนะแต่ตัวที่ชัดก็คือ08นะชอบไม่ชอบก็มาเป็นแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้าในช่วงหน้านะครับเดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวไปงานบุญอีกนะฮะมีอีกนะฮะไปงานบุญเดี๋ยวไปเจอกันครับจุดธูปเหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับทั้งเพจและ YouTube นะครับสวัสดีครับผม